พร้อมแล้วเริ่ม โอเครถดำสวยมากๆครับผม รถนี้ครับสวยมากๆครับผม ว้าวโอเค เฮ้ยรถรถโอ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ยเฮ้ยอุ้ยตกรถเจอแล้ว อู้ ตกชนแล้ว ตกภูเขาแล้ว ตกจมน้ำแล้ว อุ้ยลงไปแล้วอุ้ยลงไปแล้วลงไปแล้ว อุ้ยลงไปแล้วโอ้ รถพังอ่ะ รถพัง เฮ้ยเดี๋ยว <laughs> รถติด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  โอเค นี่รถแต่ค่ะโอ้โหวิ่งเร็วมากเลยว้าวเฮ้ยนี่มันอะไรเฮ้ยเฮ้ยว้ายโอ้โหขับรถชนล่ะโอ้โห ขับชนได้ยังไงอ่ะ ขับรถชนได้ยังไงโอ้โห อุ้ยชนแล้วโอ้ยทำไมมันกดอะไรอ่ะ อะไรไปแล้วอ่ะโอ้พังไปแล้วอ่ะ โอเค นี่หยุดก่อนรถ ตำรวจ หยุดเดี๋ยวนี้หยุดหยุดเดี๋ยวนี้ รถบรรทุกหยุดเดี๋ยวนี้นะหยุดเดี๋ยวนี้ หยุดเดี๋ยวนี้นะเฮ้ยโอ้ยโอ้โห โอ้โหโอ้โห โอ้โหรถบรรทุก โอ้โห ข้างนี้เป็นไฟอ่ะ ตอนนี้ไฟไหม้อะ โอ้ ข้างนี้เป็นไฟไหม้นะไฟไหม้ โอ้เฮ้ยตกแล้วตกแล้วอุ้ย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 ตกแล้ว อุ้ยตกแล้วเร็วมากนะอุ้ยตกแล้วอุ้ยเร็วมากครับ โอ้โหตกแล้วเร็วมากครับว้าว โอเค รถลงไปข้างล่างก่อนแล้วกันนะโอเครถได้วะ โอ้ยนี่มันอะไรเนี่ยโอ้โทษละอะไรเนี่ย นี่ เก็บเก็บตัวสถานีเลยอู้ไปไปแล้วอู้ เฮ้ยอู้ดูสถานของฉันว้าตกแล้ว นี่ตกแล้วโอ้ยโอ้ย รถหักของฉันรถพังรถพังอ่ะ โอเครถพังแล้ว พังแล้วรถรถไม่ขึ้นอ่ะ โอเค รถพังนี่รถ ต่อนี่เดี๋ยวโอ้ยโอ้ชน ชนไปแล้วลากอ่ะ เฮ้ย โอ้พาชนมาเพียงครึ่งลากอ่ะโอ้เฮ้ย โอ้ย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  ชนโอ้ยชนต้นไม้ โอ้ยชนเกือบต้นไม้ โอ้ โหโอ้ยไฟไหม้ช่วยด้วยหน่อยไฟไหม้อ่ะ โอ้ย ว้าว โอเค รถแย่อุ้ยเสียงแย่แย่อุ้ยเสียงอะไรอะ รถใครอะ รถอะไรวะโอ้ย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 ตกแล้ว โอ้ย ชนต้นไม้โอ้ยชนต้นไม้ โอ้ย โอ้โห ชนต้นไม้อะโอ้โหเฮ้ย ใครอะ โอเค ผมว่าเป็นรถอะไร นี่ผมบอกว่ารถอะไรครับผม นี่ผมว่ารถ ห้านี้ครับ รถ รถใต้โค้งนี่ครับผม รถห้าเนี่ย รถเออเนี่ยโอ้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 ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยรถชาจนจะพังแล้ว รถพังโอเค รถพังรถพัง อ่า จะก็ไม่ดีอ่ะ โอเค ว่าอะไรเนี่ยโอ้ด้วยอะไรนะ ดูอะไรขนาดนี้เนี่ยเล่นโทรศัพท์อะ เล่นทวยดีมันแกล้งเหรอโอ้โห ชนอ่ะโอ้ โอ้โอ้ โอ้ โอ้ย โอ้โหเฮ้ย เดี๋ยวโอ้โหตกแล้ว ตกแล้วภูเขา ว้ายว้าย เดี๋ยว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 เฮ้ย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 รถช้ารถช้าโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเราลงไปอีกอ่ะ เฮ้ย โอ้ย โอเค รถ รถยาวของฉันจะ รถยาวก็จะจะโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปแล้ว เฮ้ยมันมาแล้วเฮ้ยมันมาแล้วโอ้ยเฮ้ยมันลงไปแล้ว โอ้ยโอ้โห รถอะไรของฉันเนี่ย โอ้ย นี่ครับโอ้ รถ รถดูขาวแดงครับผมนี่เห็นปะ ว่านี่ไงผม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 ไม่ทันเลยโหนี่ไง โอ้ยนี่มันอะไรนะครับโอ้ว้าว ว้าวนี่มันผมอะไรอะ นี่มันผมอะไรครับผมนี่มันผมว่าเฮ้ย ผม นี่มันผมเฮ้ยผมผม ผมเจอไหม เอ้ยผมเจออะไรเอ้ยทำไมมันแบบแบบนี้เอ้ย โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพังแล้วผมฉันพัง ฉันพังแล้วเฮ้ยเฮ้ย โอ้โหโอ้โห อะไรกบเก่าเนี่ยแสบร้อน อ้าย โอเคไม่จะทันอะไร โอเค พวกมันเขาก็ทันเนี่ย ผมว่าว่าทันเนี่ยผมว่า รถทันอะไรครับผม นี่พวกผมครับผม นี่คือวาระครับผม วาระครับผม วาระครับผมว่าโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไฟไฟไหม้ไฟไหม้ไฟไหม้เฮ้ยเฮ้ยทำไมไปแล้วเฮ้ยไฟไหม้แล้ว รถไฟไฟไหม้อะทำยังไงดีอะเฮ้ยทำยังไงดีแล้วก็ไม่ไฟไหม้ครับ คือรถไฟไหม้ ไฟไหม้แล้วรถไฟไหม้โอ้โหเฮ้ยเฮ้ย โอเค โอ้เหนื่อย นี่ประกอบอะไรเนี่ย หวายโอเค นี่นี่นี่เฮ้ยนี่ไง อาจารย์ เฮ้ยรอรอ ผมว่าแล้วผมว่าแล้วโอ้ยชน เกือบชนแล้ว เฮ้ยเกือบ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 โอ้โหเดี๋ยวว่าสุดๆเลย โอ้โห โอ้โห โอ้ยโอ้ยผมชนนะเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยโอ้โห โอ้โห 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 เฮ้ย รถบรรทุกอะไรเก่าๆเนี่ยโอเค โอ้โหเขาฟ้า โอเคเรามี เขาฟ้าแดงอยู่นี่ครับโอ้ยนี่จะบอกว่าอะไรนี่ผมอะไรนี่ผมอะไร เฮ้ยโอ้โหเฮ้ย เฮ้ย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 โอ้ยไฟไหม้ ที่ผมไฟไหม้อะผมไฟไหม้แล้วเฮ้ยช่วยด้วยไฟไหม้แล้ว ไฟไหม้รถไฟไหม้แล้วอ่ะเฮ้ยไฟไหม้แล้วอ่ะ เฮ้ยช่วยด้วยหน่อยผมไฟไฟไหม้ผมจำได้ ผมไฟไหม้แล้ว ผมไปน้ำอ่ะโอ้ยไม่ถึงอ่ะ ผมไฟไหม้แล้วอ่ะผมไฟไหม้ โอ้ย โอเคนี่ผมอะ โอเค อะไรก็ได้นะ รถโฟนี่ครับผมโอเคเฮ้ย โอเคเอ้ยเอ้ย เอ้ยโอ้ย โอ้ยติดอยู่ตรงนี้โอ้ยโอ้โห โอ้ยเฮ้ยตกอะโอ้ยตก โอ้ยตกนะโอ้ โอ้ เอาไฟไหม้อะไรแล้ว โอ้ไฟไหม้อีกแล้วไฟไหม้อีกแล้ว เอ้ย เอ้ย โอ้ยไปไปเองโอเค รถบรรทุกครับผม เฮ้ยมีรถถังด้วยอ่ะรถบรรทุกหนึ่ง รถพื้น เฮ้ยมันมีรถถังอ่ะ เอ้าทำไมเป็นรถถังอ่ะ โอ้ยมันไปไม่ได้เนี่ย มันไปไม่ได้เนี่ย โอ้ยโอ้ยพวกเราตกแล้วโอ้ย โอ้ยพวกเราตกแล้วโอ้โห โอ้ย โอ้ยพักครับก็ก็ได้พักแล้วเฮ้ย โอ้ยแล้วโอ้โห